สวัสดีครับพบกับน้าต้อมขายฟอร์ดอีกแล้วนะครับผมเช่นเคยนะครับผมที่นี่ Ford RMA สาขากระปะพฤกษ์นะครับผมวันนี้นะครับด้านหลังของต้อมนะครับก็จะเป็นตัว Everest Sport Special Edition นะครับผมตัวนี้นะครับผมที่มากับแพ็กเกจคือมันตัวเดียวกันกับแพ็กเกจครับแต่ว่าต้อมจะพาดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับผมราคาคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,619,000 บาทนะครับผมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมในตัวนี้เลยก็จะเป็นในเรื่องของนี่ครับ Everest นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกเอเวอเรสต์นะครับผมเพิ่มความสปอร์ตให้ครับผมแล้วก็ยังคงเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องรอบคันเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ต้องบอกครับว่ามันคือสปอร์ตแพ็กเกจนะครับผมเข้ามาเสริมเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือเซนเซอร์ก็ยังมีเหมือนเดิมกล้องรอบคันหรือกล้องหน้าก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมต่อไปมาทางด้านข้างนะครับผมสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ 34,000 บาทนะครับที่เพิ่มเติมมาจากตรงนี้คือจากราคาเดิม 1,585,000 บาท เพิ่มอะไรขึ้นมานะครับผมนอกจากจะเป็น ด้านหน้าเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของลายล้อแม็กครับ ลายล้อแม็กที่ปรับแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็น ขีดแดงนะครับผมในด้านของล้อแม็กนะครับผมที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับมีแค่สีบรอนซ์แล้วก็สีขาวนะครับผมสีขาวเพิ่ม 12,000 บาทนะครับผมในตัวนี้นะครับผมส่วนอีกต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการ wrap หลังคาซึ่งการ wrap หลังคาเนี้ย wrap มาจากโรงงานนะครับผม wrap มาจากโรงงานเลยเดี๋ยวต้อมจะให้กล้องลอง pan ให้ดูใกล้ๆนะครับว่า งานมันจะเนี้ยบหรือว่าดีแค่ไหนนะครับผมก็คือการ wrap จากเสา A มาถึงเสา C เลยนะครับผมด้านหลังตรงนี้เลยนะครับผมจะคือการ wrap จากโรงงานนะครับผมซึ่งข้อดีของการ wrap จากโรงงานเลยก็คือ 1 มีรับประกันให้เหมือน warranty 5 ปี 150,000 กิโลเลยครับตัวนี้ไม่ว่าจะหลุดร่อนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่คือทางฟอร์ดเรารับรองรับประกันแน่นอนนะครับผมในการ เปลี่ยนการ wrap นี้ให้นะครับผมในการเปลี่ยนในการดูแลเรื่องของการ wrap อย่างนี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็อะคริลิกอันนี้ก็มีการรับประกันให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลายล้อแม็กมีการหลุดการแตก ที่มันเกิดจากไม่ได้เกิดจากการ ใช้งานจริงหนักๆที่มันแตกไปนะครับของทางฟอร์ดไทยแลนด์ก็จะรับประกันให้นะครับผม อันนี้นะครับลูกค้าของต้อมนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับผมถ้าสมมติว่าลูกค้าสนใจนะครับก็จะเป็นดอกเบี้ย 0% ให้เลยนะครับผมถ้าสมมติลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามน้าต้อมได้นะครับที่น้าต้อมขายฟอร์ดนะครับผมช่องรีวิวของต้อมได้เลยนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหรือลูกค้าท่านใด อยากจะได้ข้อเสนอโปรโมชั่นที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เยอะหรือจะเป็น ออกรถพร้อมชุดแต่งไม่ว่าจะเป็น แต่ง วัยรุ่นดูไบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทักเข้ามาสอบถามต้อมได้นะครับข้อเสนอมีเยอะแยะมากมายครับสู้ทุกคันดันทุกเคสครับผมวันนี้น้าต้อมขายฟอร์ดไปก่อนนะครับสวัสดีครับ